สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสสป๊อปพาตะลุยมาในเขตยานนาวานะคะ วันนี้ป๊อปอยู่ที่ร้านดำโภชนา ร้านนี้อยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า นะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ตัวป๊อปเองกินมาตั้งนานมากแล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีสั่ง ไลน์แมน นะคะ มาเดินตามเข้ามาเลยค่ะ ร้านนี้ก็คือเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ ก็สั่งได้ทุกสิ่งอย่าง คืออร่อยแทบจะทุกเมนูนะคะ แล้วก็นี่ร้านนี้นี่คือว่าเจ้าของร้าน ไม่ใช่เจ้าของร้าน อ๋อ เจ้าของร้านอยู่นี่ โอเค นี่ดูสิคะ นี่คืออาหารที่เตรียมรอส่งนะคะ คือแบบนี่เวลานี้นี่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่ว่าเมื่อเช้านี้เห็นไลน์แมนมาแบบเยอะมากทั้งวัน สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ เฮียร้านนี้เปิดนานยังคะ
จะครบสามสิบปีแล้วครับ
โห สามสิบปีแล้ว อยู่ที่นี่มาตลอดหรือเปล่าคะ
อยู่ที่สิบสามปีครับ
โอ้ แล้วเอ่อมีเมนูอะไรเป็นเมนูเด็ด
อ๋อที่ร้านก็จะเป็นหัวปลาต้มเผือกอะครับแล้วก็เป็นต้มยำกุ้งปลาทอดน้ำปลาจะทอดมันปลากรายก็เด็ดเลยนะครับ
อืม แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงเพราะว่าจริงๆเนี่ยกินมานานมากเราก็สั่งไลน์แมนประจำเลยค่ะก็ขอเชิญมาอุดหนุนกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับยินดีนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ อันนี้เรามาดูอาหารบนโต๊ะเรานะคะ วันนี้พาทีมงานสสป๊อปมาทานอาหารกันนะคะ นี่เราเพิ่งไปตรวจฟันที่ศูนย์เด็กเล็กมาแล้วเราก็เลยมากินกันที่นี่นะคะ ดูซิถ่ายอาหารถ่ายอาหาร อันนี้ทอดมัน เฮียบอกว่าเด็ด เฮียบอกว่าเด็ด แกงจืด แล้วก็ดูสีดูปริมาณคือให้เยอะมาก แล้วที่สำคัญคือไม่แพงค่ะ รับรอง ก็ขอเชิญชวนนะคะ ร้านชื่อร้านดำโภชนานะคะ เห็นมีโต๊ะเดียวแต่ก็อย่างว่าคือมีไลน์แมนมาทั้งวันเลยอะ <laughs> นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ อีกหนึ่งร้านดีๆที่อยากจะแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ